ของเขาคือทำชั่วมากมากโกงมากมากโกงมากมากไม่มีใครเทียมเท่าจึงเรียกว่าความผิดเล็กน้อย โอ้ <laughs> เป็นบุญตาบุญหูจริงๆไม่เคยพบไม่เคยเห็น สิ่งไหนไม่เคยพบไม่เคยเห็นก็ได้พบได้เห็นเป็นบุญหูเป็นบุญตาจริงๆประเทศไทยจงเจริญแบบนี้เอาเข้าไป <laughs> เอาประเทศไทยจงเจริญ <laughs> เพราะมีคนบริหารแบบนี้ <laughs> นะอาจารย์ว่าก็ให้เขาบริหารไปนี่แหละตอนนี้อย่างนี้ เพราะ ทำไมต้องให้เขาบริหารเชื่อไหม มีคน หลายคนในประเทศไทยเชื่อว่าถ้าทักษิณกลับมาถ้าคณะบริหารเป็นแบบนี้นะ คณะพรรค เพื่อไทยของเขานะที่เดิมที ก็มีคุณทักษิณนั่นแหละจะว่าไปจริงคุณทักษิณก็อยู่เบื้องหลังเขาว่านะเขาว่าคุณทักษิณอยู่เบื้องหลังเขาว่าเป็นนายกตัวจริงเลยเขาว่าคุณทักษิณอย่างนั้นนะ เสร็จแล้วพอมันเป็นอย่างนี้เป็นไง เขาว่าจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้เขาว่าถ้าคุณทักษิณกลับมาทำแบบเดิมทำแบบโอ้โหที่ใช้สมองคุณทักษิณนี่แหละใช้วิธีของคุณทักษิณกับทีมทั้งหลายที่เคยทำกันมามันจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้ชาติบ้านเมืองจะเจริญรุ่งเรืองจะแก้ปัญหาต่างๆได้ตกลง ความคิดแบบนี้นะส่งเสริมความขี้โกงแล้วไม่ต้องรับผิดแบบนี้ต่างคนต่างโกงต่างคนต่างโกงต่างคนต่างโกงกันเอารัดเอาเปรียบกันแล้วไม่ต้องรับผิดเลยชาติบ้านเมืองมันจะเจริญรุ่งเรืองใช่ไหม โอ้ยไปเรียนมาจากไหน ไปเรียนมาจากไหนไปเรียนมาจากนรกเหรอ <laughs> แปลกไหมโรงเรียนอะไรก็ไม่รู้ <laughs> มันแปลกๆนะ รับรองอ่ะทีมพวกนี้ก็ทีมนี้ก็บริหารเดี๋ยวพินาศพินาศพินาศ หมดเอาถ้าเขาทำแบบนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น พอเขาทำแบบนี้ใช่ไหมเขาทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคอยดูนะเดี๋ยวมันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วมันจะชัด มันจะชัด นะเพราะฉะนั้น มันจะชัดว่าจะเจริญหรือจะพินาศ พินาศแน่นอนนะขี้โกงกันอย่างนี้เอารัดเอาเปรียบกันอย่างนี้ไม่ต้องรับผิดไม่ต้องรับผิดไม่ต้องรับผิดเอาไปเอามาคนถูกโกงหมดเงินเลยหมดเงินไปแล้วจะมีงานทำไหมก็ไม่มีงานทำโอ้โหแต่ละคนถูกโกงกันทั้งนั้นเลยบริษัทนั้นบริษัทนี้ไม่มีงานทำคนตกงานไหมตกงานคนตกงานไม่มีงานทำไม่มีเงินอดตายไหมอดตายเลยใช่ไหม หรือถูกโกงไปมากๆก็โหถูกไถถูกโกงเพราะว่าทำผิดไม่ต้องยอมต้องรับผิดไงถูกไถถูกโกงถูกไถถูกโกงไปเป็นไง พอถูกไถถูกโกงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆค่าใช้จ่ายแพงไหมขั้นตอนนี้ก็ต้องจ่ายขั้นตอนนี้ก็ต้องจ่ายเพราะคนไม่ดีบริหารก็จ่ายมาจ่ายมาไม่งั้นไม่อนุมัติไม่อนุมัติทำกิจกรรมการงานอะไรแพงไหมแพงไหมค่าใช้จ่ายแพงไหมแพงจะขายของถูกได้ไหมไม่ได้ต้นทุนสูงต้นทุนสูงข้าวของราคาแพงไหม แพงข้าวของราคาแพงพอข้าวของราคาแพงเป็นไงจะมีตังค์ซื้อไหม ไม่มี ตกงานด้วยข้าวของราคาแพงด้วยอยู่รอดไหม พินาศไหม พินาศหมดเลย พินาศหมดเลยอย่างเงี้ยนะแล้วใครก็จะกล้าลงทุนทั้งในทั้งต่างประเทศนักลงทุนในประเทศต่างประเทศใครเขาจะกล้าลงทุนใช่ไหม โอ้แล้วนักท่องเที่ยวจะมาโอ้โหถูกพวกนี้คดโกงถูกพวกนี้ข่มเหงรังแกเป็นไงเขาจะกล้ามาไหม ไม่หรอกเพราะรังแกใครก็ได้คดโกงใครก็ได้รังแกใครก็ได้ข่มเหงใครก็ได้ทำแล้วไม่ต้องติดคุก ใครเขาจะมาเขาก็หนีกันหมดเท่านั้นแหละ นี่แหละมันจะพังไปเรื่อยๆพังไปเรื่อยๆมันก็ถูกกดขี่ข่มเหงไปเรื่อยๆนี่คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นถ้าเราปล่อยให้เขาทำชั่วอย่างนี้ต่อไปแต่ถ้าเราคัดค้านนำมาแฉความจริงนี้แฉไปแฉไปแฉไปองค์กรที่เกี่ยวข้ององค์ประกอบที่เกี่ยวข้องนะนี่คนดีมารวมกันให้มาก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 มากนะแล้วก็เปิดเผยความจริงออกไปอะไรดีอะไรไม่ดีอันนี้พินาศอันนี้เลวร้ายอันนี้โอ้โหไม่เข้าท่าอันนี้ดีกว่าอันนี้ดีอันนี้ประเสริฐอันนี้เจริญแยกดำแยกขาวแยกดีแยกชั่วแยกโทษแยกประโยชน์ออกไปคนจะมีปัญญามากขึ้นมากขึ้นพอมีปัญญามากขึ้นนะคนดีที่เกี่ยวข้องเพราะคนดีมาหนุนกันมากๆมากๆมากๆคนดีที่อยู่ในทุกภาคส่วนไม่ว่าภาคส่วนราชการองค์กรอิสระหรือว่าคนดีที่เป็นประชาชนแง่นั้นเชิงนี้ก็จะทำหน้าที่ที่ดีของตัวเองในการช่วยกันขจัดสิ่งที่ไม่ดีส่งเสริมสิ่งที่ดี นี่คือการรบด้วยปัญญา ไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องลำบากเปิดเผยความจริงอย่างเดียวเท่านั้น มาร่วมกันเปิดเผยความจริงพระพุทธเจ้าตรัสว่าถ้าใครเปิดเผยความจริงแบบนี้ติในสิ่งที่ควรติข่มในสิ่งที่ควรข่มคือสิ่งที่ไม่ดีชมในสิ่งที่ควรชมยกในสิ่งที่ควรยกคือสิ่งที่ดีจะเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมตีไม่แตก และท่านตรัสว่าถ้าคนดีมาร่วมกิจกรรมนี้มากๆมาทำกิจกรรมอันนี้มากๆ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 เจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมตีไม่แตก นี่ยุทธศาสตร์แห่งชัยชนะ รบกันด้วยปัญญาชนะกันด้วยปัญญาและมวลของคนดีที่มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นและมากขึ้น นะนี่แหละยังไงก็ชนะเพราะคนดีทำแต่สิ่งที่ดีมันก็เกิดแต่ผลที่ดีที่ประเสริฐส่วนคนชั่วทำแต่สิ่งที่ชั่วมันก็จะเกิดแต่เรื่องเลวร้ายและพินาศไปในที่สุด นี่คือสัจจะเป็นเช่นนี้นะเพราะงั้นพี่น้องไม่ต้องตกใจกลัวอะไรนะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลอะไรพระพุทธเจ้าพาทำมา20อสงไขยเศษแสนกัปตั้งแต่เป็นพระโพธิสัตว์บำเพ็ญไปท่านเห็นอยู่20อสงไขยเศษแสนกัปมันก็เป็นอยู่อย่างนี้ท่านจึงตรัสรู้อันนี้20อสงไขยเศษแสนกัปเป็นยังไง อสงไขยหนึ่งเท่ากับมหากัป กัปหนึ่งเนี่ยเท่ากับเอาภูเขากว้างยาวสูงหนา16กิโลเมตรทุกร้อยปีเอาผ้านิ่มๆไปปัดทีนึงทุกร้อยปีเอาผ้านิ่มๆมาปัดทีนึงแล้วผ้านั้นก็แล้วภูเขานั้นก็สึกไปเรื่อยๆสึกไปเรื่อยๆจนราบเรียบไปหมดยังไม่ถึงหนึ่งกัป ทีนี้หนึ่งกัปเนี่ยแบบนี้แหละนะนับล้านปีไม่ถ้วน แล้วหนึ่งอสงไขยนานแค่ไหนนี่นับไม่ถ้วนครั้งที่หนึ่งบวกนับไม่ถ้วนครั้งที่สองบวกนับไม่ถ้วนครั้งที่สามบวกไปเรื่อยๆนับไม่ถ้วนครั้งที่นับไม่ถ้วน นี่คือหนึ่งอสงไขย พระพุทธเจ้าบำเพ็ญแบบนี้20รอบ แล้วก็บำเพ็ญนับล้านปีไม่ถ้วนอีกกว่าแสนครั้งจนท่านโอ้โหชาติแล้วชาติเล่าชาติแล้วชาติเล่าท่านก็เห็นอย่างนี้แหละว่าทำแบบเสื่อมเป็นอย่างไรทำแบบเจริญเป็นอย่างไรท่านจึงตรัสว่าถ้าทำแบบเลวร้ายนะคดโกงโอ้โหเอารัดเอาเปรียบทำชั่วไม่ต้องถูกลงโทษอะไรต่างๆนานานั้นเป็นการส่งเสริมความชั่วนั้นอันนั้นมีแต่ความพินาศแต่ถ้าคนดีมาล้อมรวมพลังกันทำสิ่งที่ดีมาให้ปัญญากันให้ปัญญาคนอื่นให้ปัญญาตัวเองให้ปัญญาคนอื่นว่าสิ่งไหนดีสิ่งไหนไม่ดีสิ่งไหนดีสิ่งไหนไม่ดีสิ่งไหนเจริญนะสิ่งไหนเจริญสิ่งไหนเสื่อม นะอย่างนี้เป็นต้นนะมันก็จะเกิดการพัฒนาไปสู่สิ่งที่ดีและสุดท้ายก็ชนะในที่สุดนะพระพุทธเจ้าจึงไม่ได้กลัวไม่ได้หวั่นไหวอะไรท่านรู้หมดแล้วอันนั้นมันจะเกิดอย่างนี้อย่างนี้ เพราะท่านพิสูจน์ความจริงมาแล้วท่านจึงตรัสว่าถ้าคนดีมาล้อมรวมกันนั้นเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมตีไม่แตกเอหิปัสสิโกเชื้อเชิญให้มาพิสูจน์กันได้อากาลิโกเป็นจริงตลอดกาล ยุคนี้แหละมันน่าพิสูจน์ที่สุดเลยใช่ไหม ยุคที่วิกฤตอย่างนี้แหละนะยุคที่วิกฤตอย่างนี้แหละนะนี่ต้องขอบคุณคุณทักษิณอย่างมากเลยนะจริงๆนะด้วยหัวใจจริงๆเลยอาจารย์รู้สึกขอบคุณคุณทักษิณอย่างมากเลย ถ้าไม่มีคนชั่วขนาดคุณทักษิณที่ตอนนี้ไม่มีใคร ในโลกเชื่อว่านะเป็นความเห็นของอาจารย์ว่าไม่มีใครเลวกว่านี้แล้วในโลกนะเขามาทำความเลวร้ายแบบสุดๆไม่ใช่เขาคนเดียวใช่ไหมเครือข่ายด้วยใช่ไหมเก่งสุดๆเลยนะในการทำชั่ว นะ แต่มันต้องมีในประเทศไทยเพราะในประเทศไทยก็มีคนดีสุดๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันจะเกิดการเปรียบเทียบถ้าไม่มีความชั่วขนาดคุณทักษิณคนจะไม่รู้ชัด โทษของกิเลสที่ไม่ยอมลด ไม่ยอมลดกิเลสเลยไม่ยอมลดให้มันน้อยลงบ้างความโลภโกรธหลงนะมันเลวร้ายจริงๆคนจะไม่รู้โทษของความเห็นแก่ตัวการคดการโกงกิเลสโลภโกรธหลงที่มันหยาบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันทำชั่วได้ทุกเรื่อง คนกิเลสหนานี่คนอยากได้อะไรมากๆมากๆมากๆไม่รู้จบนี่นะไม่รู้จบไม่รู้พอ ทำชั่วได้ทุกเรื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ย มันทำให้หมดสงสัยอ่ะ คนก็จะหมดสงสัยว่าโอ้แบบนี้พินาศแบบนี้พินาศพอหมดสงสัยเป็นไงคนก็ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วแบบนี้มาเอาแบบดีดีกว่ามาเอาแบบดีแบบซื่อสัตย์แบบเสียสละเกื้อกูลกันช่วยเหลือกันดีกว่า คนก็จะมาเอาทางนี้แบบมั่นคงยั่งยืนเพราะเข็ดขี้อ่อนขี้แก่แล้วกับความชั่ว นี่แหละ ความเจริญมันจะเกิดตรงนี้แต่ยังไงมันก็ต้องเป็นประเทศไทยเรานี่แหละเพราะประเทศไทยเรานี่นะมีคนที่ดีมากๆอย่างเช่นในหลวงรัชกาลที่9นะรัชกาลที่10ท่านก็พยายามสืบสานเต็มที่นะตามความรู้ความสามารถของท่านสุดชีวิตท่านสุดแรงเกิดท่านแหละพูดภาษาบ้านๆนะท่านก็พยายามทำเต็มที่เลยในขณะที่นะมีพ่อครูสมณโพธิรักษ์มีคนดีท่านนั้นท่านนี้ที่อยู่ในประเทศสานพลังกันเป็นอยู่สานพลังกันอยู่ซึ่งเป็นความดีที่ดีมาก พอเป็นความดีที่ดีมากอย่างเนี้ยหลายท่านท่านคนดีท่านนั้นท่านนี้ เพราะฉะนั้นความดีที่ดีมากเนี่ยมันต้องมีความเลวที่เลวมากไม่งั้นมันไม่สมศักดิ์ศรี <laughs> คุณทักษิณเลวเท่าไหร่เท่าไหร่ สิ่งดีที่จะมาปราบคุณทักษิณก็ต้องเก่งกว่านั้นดีกว่านั้น เท่านั้นเท่านั้น ใช่ไหมเพราะฉะนั้นงานนี้ก็เป็นการวัดกันว่าคนไทยจะเหลือคนดีอยู่เท่าไหร่พอที่จะปราบสิ่งเลวร้ายของระบอบทักษิณได้ไหมใช่ไหม ถ้าปราบได้ก็แสดงว่ามีพลังความดีที่มากกว่าความพลังของความเลวใช่ไหม ประเทศไทยเราก็อยู่เย็นเป็นสุข ถ้าปราบไม่ได้ก็ปล่อยให้คนชั่วครองเมืองไปพินาศไป เราก็อยู่สบายของเราเพราะว่าคนดีสารพลังกันนั้นเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมตีไม่แตก ก็ปล่อยให้เขารังแกคนที่ไม่ยอมมาต้านไปเนาะไม่มาช่วยกันต้านเนาะเขาไม่มาช่วยกันต้านมันก็จะถูกคนข่มเหงรังแกระบอบทักษิณก็จะข่มเหงรังแกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็ยอมอ่ะถ้าเป็นอย่างนั้นพอเราสู้เต็มที่แล้วใช่ไหมเราช่วยเต็มที่แล้วนี่คุณไม่มาเองใช่ไหม บอกแล้วเตือนแล้วน้องแก้วไม่ฟัง เองนะ <laughs> บอกแล้วเตือนแล้วนะไม่ฟังเองนะ ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้นะ ไม่ฟังเองแต่ถ้าฟังเข้าใจคนดีมาล้อมรวมพลังกันล้อมรวมพลังกันให้มากให้มากลึกๆอาจารย์รู้อยู่สัจจานี่รู้อยู่ว่า พระโพธิสัตว์ท่านยืนยันเลยว่า แบบทักษิณแบบระบอบทักษิณแบบนี้มันจะรุ่งเรืองประมาณพ.ศ. 5000ประมาณพ.ศ. 5000มันไม่ใช่พ.ศ. นี้พ.ศ. 5000คนดีไม่มาเกิดตอนนั้นพินาศอย่างนั้นเลยฆ่ากัน7 วัน 7 คืนเลือดนองท้องช้างใครก็ไม่ไว้ใจใครโอ้โหชั่วกันทั้งนั้น สัตว์เละเลยตายแบบนั้นในจักรวรรดิสูตรพระเจ้าตรัสอย่างนั้นอยู่แต่ในช่วงนี้มันยังไม่ถึงพ.ศ. 5000พลังพุทธะยังมีฤทธิ์อยู่ท่านก็บอกว่าจะมีธรรมิกราชมีพระโพธิสัตว์ รูปใหญ่2รูปมานอกนั้นก็องค์เล็กองค์รองอะไรต่างๆมาทั้งอยู่ในรูปนักบวชรูปฆราวาสเป็นคนดีที่มาสานพลังกันมาสานพลังกันกอบกู้นะความพินาศความชิบหายให้มาสู่ความดีงามนะคือขจัดสิ่งที่ไม่ดีออกไปมาช่วยกันขจัดภัยร้ายออกไปขจัดภัยร้ายออกไปเพื่อให้เกิดสิ่งที่ดีขึ้นอันนี้แหละนะที่ จะมาพิสูจน์กันนะว่าพลังความดีนั้นจะชนะความชั่วได้จริงไหม ใช่ไหม นะอย่างนี้เป็นนะเพราะฉะนั้นอาจารย์มีความมั่นใจว่าจะชนะ ในส่วนตัวนะมั่นใจถ้าเราคนดีมาสานพลังกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ไม่เคยคิดเลยว่าจะแพ้แต่ เฉพาะตอนนี้นะยุคนี้นะเราต้องมาช่วยกันนะ อยู่ในเงื่อนไขว่าคนดีมาช่วยกันนะ <laughs> มาช่วยกันเนี่ยยังไงก็ไม่แพ้แต่เขามาแน่เพราะว่าเขาเป็นคนดี นะท่านที่จะมาเนี่ยแม้ท่านยังไม่มานะจริงๆท่านเป็นลูกหลานพระพุทธเจ้าลูกหลานคนดีมาตั้งไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแล้วล่ะเดี๋ยวพอท่านรู้ข้อมูลมากเข้ามากเข้าท่านเหล่านั้นก็จะไหลมาไหลมารวมมารวมมารวมมาเพราะข้อมูลนั้นจะเข้าไปสะกิดในใจที่ท่านเป็นคนดีมาแต่ปางไหนปางไหนแล้วจะมาต่อเติมปัญญาของท่านก็จะเกิดสภาพธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลสู่ธรรมทั้งหลาย คนดีย่อมไหลสู่คนดีคนชั่วย่อมไหลสู่คนชั่ว นะมันก็จะเป็นเช่นนี้แหละนะเพราะฉะนั้นเมื่อคนดีมาล้อมรวมกันมากๆคนดีที่อยู่ใน ฐานะต่างๆท้ายนี้นะ คนดีนะที่อยู่ในฐานะต่างๆนั้น ก็จะมีกำลังใจในการทำดี พี่น้องเชื่อไหมจริงๆข้าราชการหลายท่านเป็นคนดี นะแต่อย่าพูดไม่ได้หรอกเพราะข้าราชการนั้น ถูกนักการเมืองโอ้โหย้ายได้อะไรได้เขาก็ไม่อยากย้ายไปไกลเนาะบางทีก็ปลดบ้างอะไรบ้างนี่นะเขาก็ไม่อยากย้ายไปไกลเขาก็ต้องโอ้โหเอาไงดีเอาไงดีนะเขาเป็นคนดีหลายคนอยู่ทั้งข้าราชการประชาชนก็ตามสาขาอาชีพใดก็ตามมีคนดีอยู่ไม่น้อยหรอกครับมีทั้งเปิดเผยตัวเองได้มีทั้งแหมเปิดเผยไม่ได้แต่ แอบทำดีแอบทำดี <laughs> แอบทำดีแอบสนับสนุนคนดีแอบหยุดยั้งคนไม่ดีแอบสนับสนุนคนดีอยู่ มีอยู่ ในประเทศไทยนี่แหละมีเยอะไม่น้อยหรอกนะ ท่านที่เปิดเผยตัวเองได้ก็เปิดเผยตัวเองออกมายิ่งมีฤทธิ์มาก ส่วนท่านเปิดเผยตัวเองไม่ได้ด้วยองค์ประกอบใดๆก็อ้าวนั่นไม่เป็นไรท่านเหล่านั้นก็จะใช้วิธีการต่างๆนะทำอย่างเนียนๆเนียนๆเพื่อนะช่วยกันหยุดยั้งสิ่งที่ไม่ดีส่งเสริมสิ่งที่ดี ประเด็นท้ายนี้อาจารย์ ขอกล่าวประเด็นนี้สักนิดหนึ่งแล้วก็จะได้จบนะคราวนี้ก่อนนะจบคราวนี้ก่อน นะ ก็คือว่า สถานการณ์ตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยกรมราชทัณฑ์ นะปกติจะมีอำนาจสูงสุดในการปราบโจร นะ สูงสุดในการปราบโจร ให้นะลงโทษโจรคนไม่ดีให้เข็ดหลาบเกรงกลัวต่อการทำผิดกฎหมาย แต่ตอนนี้เนี่ยกรมราชทัณฑ์อ่อนแอสุดๆถูกโจรปราบ ตอนนี้ถูกโจรปราบแล้วถูกโจรปราบแล้วถูกโจรครอบงำแล้วถูกโจรควบคุมแล้ว นะคุ้มครองโจรส่งเสริมโจรตอนนี้ นะเพราะฉะนั้นโจรเขาจะเข็ดหลาบในการทำผิดกฎหมายไหม ไม่เข็ดหลาบหรอกยิ่งจะฮึกเหิมในการทำผิดกฎหมายทำชั่วยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นแบบนี้จะเป็นที่พึ่งของประชาชนได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันคัดค้านใช่ไหม ช่วยกันแก้ไขใช่ไหม คนดีในกรมราชทัณฑ์รวมทั้งนอกกรมราชทัณฑ์ต้องช่วยกันแล้วนะครับ คนดีไม่ว่าอยู่ในกรมราชทัณฑ์อยู่ในองค์ประกอบใดๆองค์กรใดๆก็ตามนะครับอยู่ในองค์กรใดๆที่มีบทบาทต้องช่วยกัน ปราบปรามแก้ไขสิ่งนี้ต้องช่วยกันแก้ไขสิ่งนี้ไม่เช่นนั้นพินาศแน่ไม่เช่นนั้นพินาศแน่นะช่วยกันนะอันนี้เป็นจุดที่เราต้องช่วยกันในกรมราชทัณฑ์ไม่ใช่ชั่วทุกคนหรอกครับจริงๆคนดีก็มีแต่ว่าคนบางคนที่มีบทบาทช่วยคนชั่วนี่แหละที่เราจะต้องช่วยกันแก้ไขใช่ไหม คนดีทุกภาคส่วนก็จะถ้าคนดีล้อมรวมกันมากๆจะเป็นพลังให้ท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหลาย องค์กรนั้นองค์กรนี้องค์ประกอบนั้นนี้ช่วยกันแก้ไขสิ่งนี้กับอีกอันหนึ่งตอนนี้ก็องค์กรของหมอเนาะที่ถูกโอ้โห เก่งจริงๆเลยนะระบอบ <laughs> ระบอบนักโทษ <laughs> ระบอบทักษิณเนี่ยโอ้โหสุดๆจริงๆขนาดคุณหมอเนี่ยโอ้โหปกติท่านก็จะต้องทำงานรายงานอะไรตามความเป็นจริงแต่ว่าอันนี้กลายเป็น นะถูกอำนาจครอบงำอีกเหมือนกันนะถูกครอบงำอีกเหมือนกันดูเหมือนนะดูเหมือนถูกครอบงำคาดว่าจะใช่ <laughs> คาดว่าจะใช่นะจนต้องรายงานข้อมูลเท็จอย่างนี้เป็นต้นนะที่ โอ้โหยังไงเราก็จับได้นะคนที่มีประสบการณ์ในการดูแลสุขภาพยังไงก็จับได้ถ้าคนเก่าๆเนี่ยจับได้เลยว่ารายงานข้อมูลเท็จ เห็นไหมยังต้องไปรับใช้เขาเพื่อที่จะให้เขาได้รับประโยชน์ไม่ต้องติดคุกเห็นไหมตอนนี้ องค์กรที่แกร่งๆสององค์กรนะ กรมราชทัณฑ์องค์กรปราบโจรนะถูกโจรปราบ องค์กรหมอนะมีศักดิ์ศรีนะจบหมอมาไม่ใช่เรียนง่ายๆนะจบหมอใช่ไหม ไม่ใช่เรียนง่ายๆนะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะแต่ถูกโจรปราบเหมือนกัน โอ้โห ยอมเสียศักดิ์ศรีรับใช้โจร เห็นไหม มันร้ายขนาดนั้นนะเห็นฤทธิ์ของโจรไหม เห็นฤทธิ์ของโจรไหม ยอมไหม ยอมให้เขาทำต่อไปไหม ไม่ยอมนะเรายอมไม่ได้แบบนี้ถ้ายอมให้เขาทำต่อไปบ้านเมืองพินาศไหม พินาศแน่นอนเป็นกรียุคแน่นอนฆ่ากัน7 วัน 7 คืนเลือดนองทองช้างแน่นอนแบบนี้เพราะไม่มีใครคุ้มครองใครได้ หมอก็คุ้มครองสิทธิของประชาชนที่ถูกต้องไม่ได้ คุ้มครองผลประโยชน์ของประเทศชาติของคนในชาติไม่ได้กรมราชทัณฑ์ก็คุ้มครองประโยชน์ของคนในประเทศชาติไม่ได้โจรไม่กลัวการทำผิดแล้วทำกำเริบเสบสารแล้วแบบนี้นะหน่วยงานอื่นๆเนี่ยเขาจะครอบไปทั้งหมดนั่นแหละถ้าปล่อยให้เขาทำไปเขาครอบไปหมดไหมหมดถ้าปล่อยเขาโตไปมากๆโตไปมากๆโตไปมากๆจะแก้ไขได้ไหม ไม่ได้เพราะฉะนั้นวันนี้มารวม น คนดีทั้งหลายมารวมกัน คนดีทั้งหลายมารวมกัน ต้านสิ่งที่ชั่วส่งเสริมสิ่งที่ดี พระพุทธเจ้าตรัสว่าชนะอย่างเดียวเท่านั้น ถ้าดีมากพอชนะอย่างเดียวเท่านั้น พร้อมไม่พร้อม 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 รวมพลังคนดีพลังคนดีรวมพลังคนดีพลังคนดีรวมพลังคนดีพลังคนดี คิดดีพูดดีทำดีเสนอดีสลายอัตตาสามัคคี มีผาสุขเย้ ขอให้ชัยชนะเป็นของคนดีทุกท่าน